อ่า นี่การวิธีการทำ โอ้โห เร็วมาก แป๊บเดียวลงมาแล้ว อันนี้ทำซุปวอฟเฟิล
รอหนึ่งนาที
หนึ่งนาที คือเป็นลักษณะเป็นแป้งใช่ไหมครับ
มันเป็น อะไรนะ
ที่ลงไปเมื่อสักครู่นี้เป็นแป้ง
ใช่ใช่ใช่เป็น
แล้วลงไปในเครื่องทำวอฟเฟิล
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้จะมาดูวิธีการทำนะครับ ให้ได้หน้าตาเหมือนแบบนี้แบบนี้ เป็นขนมที่ขึ้นชื่อมากที่ฮอลแลนด์ ซุปวอฟเฟิล
ก็ได้ ก็ได้
อือฮึ อันนี้บ้านเราน่าจะ น่าจะหาทานไม่ได้มั้ง ประเทศเราเนอะ มีคนนำเข้ามายังไม่รู้ ไม่น่ามีนะ เออเนี่ย โอ้เนี่ย ออกมาหน้าตาสวยมากเลยเวลาทำเสร็จแล้ว ตัดเป็นชิ้นๆ สวยมาก อย่างอันนี้ก็คือย่อย ย่อยจาก ไซส์นี้ อ่า ตัดเป็นแผ่นๆ
นี่มันได้แล้ว
อ่า ได้แล้วนะครับ อ่า โชว์ให้ดู โอ้โห แป้งสุกร้อนมากครับ อื้อหือ อันนี้กำลังทำอะไรครับ ใส่ไส้คาราเมลเหรอครับ
ใส่คาราเมลครับ
อืม อันนี้คือวิธีทำเหมือนที่ฮอลแลนด์ คนฮอลแลนด์เขาทำนะครับ
ใช่ใช่แต่เราเปลี่ยนเพราะว่าที่ฮอลแลนด์มันมันหนาวใช่ไหมทีนี้มันร้อน
อ๋อ ครับ ใช่
แต่ ผมเอาวัฟเฟิลจากฮอลแลนด์มา มาที่นี่มันจะละลาย
ครับ วอฟเฟิลช็อกโกแลต
อันนี้ไม่ละลายผมเปลี่ยนระบบนิดหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนวิทยุนิดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
นะแล้วผมลดลดน้ำตาลด้วยที่ฮอลแลนด์มันหวานมาก
เออเออ
หวานมากๆ
เออเออใช่
แต่ผมลดน้ำตาลเยอะเพราะว่าคนไทยไม่ชอบหวานมาก
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมลองชิมดูอ่ะ ผมยังว่ามันหวานอยู่เลยนะ
ใช่เห็นไหมคนไทย
ใช่
ว่าอันนี้ยังหวานแต่มัน
แล้วยิ่งคนรักสุขภาพนี่อ่ะ
แต่ฮอลแลนด์มันหวานมาก
เออ
ใช่
ของคนฮอลแลนด์ทานหวานกว่านั้นอีกเหรอ
ใช่หวานกว่านี้มาก
โอ้โห โอ้โห นี่ทำเสร็จแล้วครับ เร็วมากเลย
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีก็ทำไม่ยาก แต่ว่าสูตรส่วนผสมนี่สำคัญมาก อืม ผมชอบตรงนี้จริงๆเลย ตอนที่เฉือนเนี่ย การเฉือนเนี่ย มัน มันแจ๋วมากเลยตรงเนี้ย เพราะว่ามันมีไส้อยู่ ทำให้มัน อื้อหือ เฉือนได้บางมากจริงเลย อันนี้มีการปรับสูตรเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับคนไทย โอเค ผมว่ารู้จักอุปนิสัยใจคอคนไทยดีมาก คนไทยไม่ชอบทานหวาน แต่บางคนก็ชอบนะ แต่แต่ผมแต่ผมไม่ชอบ
บางคนชอบ
แล้วก็เออ
ส่วนมากไม่ชอบ
คนรักสุขภาพก็ไม่น่าจะชอบนะ หรือคนที่เป็น สูงอายุหน่อยนะ อืม คนที่สูงอายุหน่อย
อืมใช่ไม่ชอบไม่ชอบ
แก่หน่อยคนคนแก่หน่อยอะไรเงี้ย อืม
ห้าสิบครับ
แป๊บเดียวคนซื้อเต็มเลย
อ่า
ว้าว good
ขอบคุณครับ thank you
อื ม ครับ แป๊บเดียวนะครับอืม คนสนใจเยอะมากนะครับขายดีมาก นี่ผมบอกว่าในไทยนี้หาทานไม่ได้นะ
อะไรนะ
ในไทยนี้ไม่น่าหาทานได้นะ ไม่มีใครขายนะแบบนี้ในเมืองไทยเท่าที่ดูนะครับ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีนะ อืมไม่มีนะ พุทธ
นี่ ที่นี่ทีเดียว
คาราเมลล่ามี Facebook มีเว็บไซต์อะไรติดต่อยังไงบ้างครับ
นี่สิ
อ๋อ อ่าใครสนใจไปกดไลค์กันได้ นะครับเจ้าของชื่อมิสเตอร์อะไรครับ
เจ้ากงเจอคุณไล
คุณไลอ้าวโอเคคุณวิไล โอเค คุณวิไลมี มีอะไรเนี่ย Facebook มี ไลน์ ไอ ดี ด้วยอ๋อเยี่ยม โอเคกู๊ดครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ